สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์โหราศาสตร์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ 2 ตุลาคม 2564 ตรงกับวันแรม 11 ค่ำเดือน 10 ปีฉลูนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงานมีเรื่องปิดบัง ทำอย่างลับๆล่อๆ ทำแบบไม่เปิดเผย ไม่แสดงตัว เป็นงานสีเทานะคะ งานจ้างวานสืบ นักสืบ ระวังความเป็นส่วนตัวค่ะ การเงิน ซ่อนเงิน มีเงินไม่บอกใคร มีคนจ้องเอาจากเรา เก็บเงินไว้ให้ดี ถ้ามีอย่าให้ใครรู้ มีเงินก็ไม่บอกเจ้าหนี้ ลูกหนี้จะหนีหลบหน้านะคะ ความรัก ถ้าโสดก็จะแอบโดนส่อง หรือมีคนแอบส่องเราอยู่ ถ้ามีคู่แล้วก็มีเรื่องไม่ไว้ใจกันหวาดระแวง ไม่เปิดเผย หึงหวงแต่ไม่แสดงออก แต่ก็แอบสืบแอบส่องขี้หึง จะใช้นักสืบคอยสืบดูเรานะคะ สุขภาพ แพ้แสงแพ้แดด ไม่ถูกโรคกับแดด มีโรคประจำตัว ต้องกินยากดไว้ไม่ให้กำเริบนะคะ โชคลาภจะได้จากการแอบซ่อนหรือได้จากหวยใต้ดินนะคะ แต่ก็ควรระวังนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงานมีความมั่นใจในงานหรือโครงการที่มีความเสี่ยงสูง ในสายตาคนภายนอก อยู่บนจุดที่พลาดไม่ได้นะคะ ไม่มั่นคงนะคะ เสี่ยงนะคะ การเงินก็มีความเสี่ยงสูง เงินอยู่ในที่เสี่ยงมั่นใจแต่ไม่มั่นคง ไม่เจ้าก็เจ๊งได้นะคะ ผ่านไปได้คือแค่เสมอตัวค่ะ ความรัก คนโสดอยู่คนเดียวอีกสักพัก ยังไม่พร้อมมีใครจริงจัง ชอบคิดทำเรื่องเสี่ยงที่คิดว่าตัวเองคอนโทรลได้ แต่ก็ระวังเจ็บตัวนะคะ คนมีคู่แล้วก็อยู่บนเส้นทางแห่งการชี้ชะตาให้ใช้สติให้ดี อย่าวู่วาม ใจร้อนมีปัญหาทีเดียวเสียหายเลิกลากันได้เลยนะคะ สุขภาพก็มีความเสี่ยงสูงประมาทไม่ได้ ระวังตกที่สูง ไม่รักษาหรือหยุดดูแลสุขภาพไม่ได้นะคะ ต้องดูแลรักษาแบบต่อเนื่องนะคะ โชคลาภมีความเสี่ยงสูงมากค่ะ ยังไม่มีโชคในตอนนี้นะคะ ลองงวดต่อไปค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคาร การงาน เป้าหมายสูงเกินความเป็นจริง จะเหนื่อย เพราะเป้าที่ตั้งไว้สูงเกิน ได้ลงมือแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ จะเครียดและเกรงในการทำงาน การเงินมีหนี้สินอยู่มากอีกนานกว่าจะเคลียร์ได้ หวังโชคลาภที่ได้ยาก คาดหวังสูง ดิ้นรนไม่ถึงฝัน ความรักคนโสดก็ชอบคนที่เป็นไปไม่ได้ติดดาราหลงดาราคนดังค่ะ คนมีคู่แล้วก็จะคาดหวังกับรักและครอบครัวมากเกินไป มากเกินกว่าที่อีกฝ่ายจะเป็นให้ได้นะคะ สุขภาพก็ระวังปวดเกร็งผิดท่าผิดทางออฟฟิศซินโดรมนิ้วล็อก อยากลดน้ำหนักแต่ก็ทำไม่ได้ อยากในเรื่องสุขภาพที่เป็นไปได้ยาก โชคลาภก็ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ ควรรอต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธ การงานก็อยู่ไปวันๆ งานสังกตาย ทนทำไปดีกว่าไม่มีอะไรทำ เบื่องานแต่ก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลง สังคมในที่ทำงานก็น่าเบื่อ การเงินไม่พอใจที่มีอยู่ แต่ก็ไม่ได้ดิ้นรนหาให้มากขึ้น ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าใช้จ่าย เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง แต่ก็ยังอยู่นิ่งๆนะคะ ความรักคนโสดก็จะเหงา แล้วก็ระวังความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ความรักนะคะ คนมีคู่แล้ว ก็จะอยู่กันแบบความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน มีคู่แต่ก็ยังเหงาเหมือนอยู่คนเดียวอะค่ะ สุขภาพระวังโรคเหงาโรคซึมเศร้า จิตใจอ่อนล้าเครียดสะสมมานาน โชคลาภก็ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ ควรนิ่งวางเฉยก่อนค่ะ รองวดต่อไปดีกว่านะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัส การงาน งานจะเจอมรสุม มีการเตรียมมาดีแล้ว จึงยังพอทานไหวก็ยังไม่ท้อยังพร้อมไปต่อ ไปได้อย่างช้าๆ หรือต้องหยุดนิ่งรอจังหวะนะคะ การเงินก็อย่าเสี่ยงลงทุนหรือเสี่ยงโชคในช่วงนี้ เงินมีปัญหาเข้าอย่าถาโถม มีทุนรอนหรือสายป่านพอประทังชีวิต ความรักคนโสดก็อยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งหาเรื่องหรือเพิ่มปัญหาเข้ามาในชีวิต คนมีคู่แล้วมรสุมความรักที่ต้องอาศัยความอดทน การรอเวลารอจังหวะ เพื่อให้สภาพแวดล้อมมันดีขึ้นนะคะ สุขภาพก็ระวังไข้หวัดโรคโควิด-19 นะคะ ระวังสุขภาพจากสภาพอากาศค่ะ โชคลาภยังไม่มีนะคะ ควรระมัดระวังให้มากค่ะ ใจเย็นๆนะคะ รอก่อนค่ะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ การงาน งานก็เป็นไปแบบพี่น้อง ครอบครัวเพื่อนดูแลกัน มีความสุขกันดี เป็นช่วงสั้นๆ ค้าขายกำไรเล็กน้อยพอขำๆ การเงินมีพอใช้ขาดเหลือก็มีคนช่วยเล็กน้อย ช่วยคนอื่นได้เล็กน้อย พี่น้องเพื่อนฝูงเกื้อหนุนกันได้ แต่ก็ไม่ได้มาก เล็กๆน้อยๆ สั้นๆค่ะ ความรักคนโสดก็มีคนผูกพันเริ่มแบบพี่น้องเพื่อนอยู่ด้วยแล้วก็สบายใจเป็นเรื่องในช่วงสั้นๆคนมีคู่แล้วก็ดูแลกันดีนะคะมีความสุขสดชื่นคนหนึ่งก็ดูแลคนหนึ่งมากกว่าให้แล้วสุขรับแล้วก็สุขสมปรารถนาทั้งสองฝ่าย สุขภาพก็ไม่มีปัญหาหนักน่ากังวลอะไรนะคะระวังหลังยกของอุบัติเหตุล้มอย่าประมาทนะคะ โชคลาภก็จะได้จากพี่น้องญาติหรือเพื่อนฝูงจะนำโชคลาภมาให้นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์การงานงานราบรื่นมีโชคดีนารีให้โชคได้รับการช่วยเหลือจากผู้หญิงสินค้าการขายของที่ลูกค้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงจะช่วยในงานดีนะคะ การเงินก็มีโชคดีค่ะเรื่องเงินดีไม่มีปัญหาเลยนะคะ ความรักคนโสดก็จะมีโชคดีเรื่องความรักในช่วงเวลาสั้นๆนี้นะคะคนมีคู่แล้วก็จะได้ ภรรยาที่ดีเกื้อหนุนชะตาความรักดีมีโชคคนรักก็จะให้โชคด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะให้ระวังสายตาขาขวาแต่ก็รักษาหายนะคะจะเจอยาดีเจอหมอดีรักษาให้หายค่ะ โชคลาภคนรักจะให้โชคฝ่ายหญิงให้โชคนะคะให้แฟนหรือคู่รักหญิงซื้อลอตเตอรี่ให้เลยค่ะ มีโชคนะคะ